ถามหน่อยกลยุทธ์ในการทำการตลาดสำหรับแบรนด์ VING คืออะไรยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเรามอง value ในตัวสินค้าของเราเองว่าสินค้าเรามันช่วยแก้ปัญหาให้คนได้เราเลือกกลุ่มที่
อืม
ต้องการบางอย่าง ที่ไม่ใช่แค่รองเท้า
อืม
ต้องการเรื่องของการ support เรื่องประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นกลุ่มมันค่อนข้างชัดเราเลือกกลุ่มนักวิ่งที่พร้อมจ่ายเนื่องจากว่าเขาซื้อรองเท้าผ้าใบ 7-8 พัน
ไม่ธรรมดาค่ะ
การซื้อรองเท้าแตะหลักประมาณ 800-900 หรือพันกว่าบาทเนี่ยเขาแทบไม่ต้องคิดเลย
ค่ะ
เพราะมันให้ประสิทธิภาพได้ใกล้เคียงกันหรือต่อให้เขาไม่วิ่งเขาสามารถที่จะใส่เพื่อฟื้นฟูเขาสามารถที่จะลดอาการบาดเจ็บจากการซ้อมได้เร็วขึ้นพอเรามีกลุ่มที่ชัดนะครับ
อืม
เราก็เลยให้กลุ่มนักวิ่งเนี่ยเป็นกลุ่มฐานคนที่เรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้แบรนด์
ค่ะ
เขาเรียก KOC
ค่ะ
Key Opinion Customer คือเขาเป็นลูกค้าแต่ว่าช่วยเราขายด้วย
คนที่ใช้เลย ค่ะตอนนี้ VING มีกี่สาขาอย่างไรเห็นบอกว่าจะมีการขยายสาขาไปจนถึงสิ้นปีนี้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ VING เราเปิดมาทั้งหมดนะครับ80 สาขา มีสาขาที่อยู่ในห้างอยู่ประมาณสัก45 สาขา แล้วก็มีตัวแทนที่เป็นร้านขายรองเท้าวิ่งเนี่ยอีกประมาณสักเกือบ30 กว่าสาขา
อืม
รวมๆแล้วก็ประมาณ80 สาขา แล้วก็จะมีบูธกิจกรรมทั่วไป